สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ตอนแรกนะว่าจะสิบ่ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องจ้า แฟนก็เลยว่าทำคลิปไปสิ จะมัวแต่เศร้าทำไมเนาะค่ะ แฟนก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ลงคลิปไปเถอะ แฟนว่าดีกว่าจะเงียบ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลืมเธอหรอก ว่าซั่นเนาะค่ะ นะ แต่ว่านัทก็ทยอยไปเบิ่งให้เพื่อนๆเด้อจ้า บ่แม่นว่าบ่ไปเลยเนาะค่ะพี่น้องจ้า ก็ทยอยไปอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าแม่ย่านัทเนาะค่ะ แบบว่าหมอมาตรวจแล้วเนาะค่ะ มาเช็คเบิ่งเนาะค่ะ ว่าแม่ย่าไปถึงใดแล้วเนาะค่ะ ก็ถึงแม่ย่าถึงขั้นสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ก็แม่ย่าอยู่ได้บ่โดนเนาะค่ะพี่น้อง นัทบ่รู้ว่าอาทิตย์ใดมื้อใดเนาะค่ะ แต่ว่าหมอบอกว่า ภายในเดือนนี้แหละค่ะพี่น้อง ภายในเดือนกุมภานี่แหละค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่ามื้อใดเนาะค่ะ เสียงก็บ่มีแล้วค่ะ ตอนนี้เสียงแทบบ่มีเลย แต่ว่าก็ยังจำนัท ยังจำลูกทุกคนได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีหลงลืมบ้าง แต่คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง ต้องทำใจเนาะค่ะ นัทแบบพยายาม นัทก็เฮ็ดคลิปแล้วก็ลบคลิปหลายเทื่อเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่านัทไห้ในคลิปเนาะค่ะ นัทก็เลยลบคลิปออกเนาะค่ะพี่น้อง ก็เพราะว่ามื้อวานเนี่ย นัทก็ไปกับแฟนไปหาแม่ย่า ก็ไห้นำกัน ทุกคนก็ไห้เนาะค่ะพี่น้อง เอาอีกแล้ว นัทเพิ่งลบคลิปไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็สิไห้อีกแล้ว เว้าก็สิไห้อีกแล้ว ก็จั่งใดนัทก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ที่ให้กำลังใจนัทเนาะค่ะ ก็คนอยู่เฮาก็สู้ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของนัทเนาะค่ะ นัทจั่งใดนัทก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ ซึ่งคนอยู่เฮาก็ต้องเข้มแข็ง แล้วก็สู้ต่อไปเนาะค่ะ ส่วนแม่ย่าก็ถึงเวลาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ถ้านัทไปช้านัทก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ จั่งใดนัทไปแน่นอนค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าอาจสิไปช้าแหน่ เพราะว่านัทก็ต้องไปเฝ้าแม่ย่าเนาะค่ะ มื้อวานนัทก็ไปเฝ้าแม่ย่า ซึ่งแฟนน่ะ สภาพจิตใจตอนนี้คือแบบว่า คือแบบแย่มากๆค่ะพี่น้อง แย่กว่าแต่กี้ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า คือแย่กว่าแต่กี้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าแย่มากเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฮ้องไห้ซุมื้อ ฮ้องไห้ซุมื้อ กอดลูกฮ้องไห้ กอดเมียฮ้องไห้เนาะค่ะพี่น้อง ฮ้องไห้เนาะค่ะ เสียใจที่แม่เพิ่นสิบ่อยู่ได้ดนละค่ะ จากที่หมอเคยบอกว่าแม่อยู่ได้แค่ 3 ถึง 6 เดือน มาที่นี่ก็ หมอก็เคยบอกเนาะค่ะว่าเพิ่นอาจจะไปก่อน 3 เดือนก็ได้ บัดทีนี้หมอออกมาตรวจมาเช็คเนาะค่ะว่าแม่ย่าถึงใดแล้วเนาะค่ะ หมอก็เลยบอกว่า แม่ย่าอยู่ได้เนี่ยค่ะ ภายในเดือนนี้ค่ะพี่น้อง ภายในเดือนนี้ บ่รู้ว่ามื้อใด ข้าวน้ำกินบ่ได้แล้ว ข้าวน้ำกินบ่ได้ บัดทีนี้ก็ เสียงก็บ่มีแล้วค่ะพี่น้อง เสียงแม่ย่าบ่ค่อยมี มีแต่ลมออกเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่ลมออก สภาพแย่มากๆค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ สภาพจิตใจ Natta ก็บ่ค่อยอยากแบบจะลงคลิปปานใดเนาะค่ะ แฟนก็เลยว่าลงคลิปไปเถอะ เดี๋ยวมันสิเงียบ เดี๋ยวมันสิอันนี้มีผลต่อนี่เนาะ แฟนว่าลงคลิปไปเถอะ ทำคลิปไปเถอะ บ่ต้องอันนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่ต้องเงียบ ก็ทำคลิปไป ค่อยๆทำไป เฮาต้องเข้มแข็ง แฟนว่านะ Natta ต้องเข้มแข็ง Natta ก็เลยเลิกงานเนาะค่ะ เลิกงานมามื้อนี้ ก็เลยไปรับลูกอยู่โรงเรียน แล้วก็ไปซื้ออาหารบ้านเฮาเนาะค่ะ อาหารบ้านเฮา พวกผักพวกหยังเนาะค่ะ มื้อนี้ Natta ก็เลยสิมารีวิวเนาะค่ะ ว่า Natta ได้อิหยังมาแหน่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ มาเว้าเรื่องแม่ย่าเนาะค่ะ เพราะว่า Natta ก็ย้านเพื่อนว่า Natta คือเงียบ คือจั่งบ่ไปเบิ่งเพื่อนๆ เพราะว่า Natta ก็บ่ได้โพสต์ในชุมชนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า Natta บ่ได้โพสต์ลงนะคะ ส่วนมาก Natta จะโพสต์ในเฟซบุ๊ก เพราะว่าเฟซบุ๊กมันแบบส่วนตัวแหน่นะคะพี่น้อง Natta ก็เพื่อนคนใดที่ติดตาม Natta ในเฟซบุ๊กก็จะรู้นะคะว่าเป็นหยัง Natta คือเงียบ เป็นหยัง Natta เข้าเฟซบุ๊กแป๊บเดียว Natta ก็ออกประมาณนี้นะคะพี่น้อง ก็เพราะว่าแม่ย่า Natta เนาะค่ะ ใกล้ถึงเวลาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า Natta ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าไปช้าเนาะค่ะพี่น้อง Natta ก็นั่นล่ะค่ะ เอา เฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ว่า Natta ได้หยังมาเนาะค่ะพี่น้อง ไห้จนเหนื่อยค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่ก็ไห้เบิดมื้อ แฟนก็แย่ค่ะพี่น้อง Natta ก็ได้อันนี้เนาะค่ะ Natta ไป Natta ได้มาแพ็คหนึ่งเนาะค่ะ เอามาลองเบิ่งเนาะค่ะ เส้นขนมจีนค่ะพี่น้องนะคะ เส้นขนมจีนของประเทศลาวบ่พี่น้อง ธาตุหลวง เนี่ย บาทหลวงบ่ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ นี่ เชฟชอยเนาะค่ะ ร้านนี้เนาะค่ะ เส้นขนมจีนเนาะค่ะ ได้มาแพ็คหนึ่ง เอามาลองค่ะพี่น้อง แต่ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือเนี่ย ได้อันพี่ไม้เนาะค่ะพี่น้อง แซ่บไหมเนาะค่ะ ปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาร้า แซ่บเด้อค่ะ ใส่ส้มตำแซ่บๆพี่น้องจ้า แล้ว Natta ก็ได้อันนี้ค่ะพี่น้องจ้า Natta อยากกินค่ะพี่น้อง บักม่วงดองค่ะพี่น้องนี่ ได้บักม่วงดองมากระปุกหนึ่ง รู้สึกว่าบักม่วงดองนี่ 5 ปอนด์ 59 พีค่ะพี่น้องนี่ <laughs> คิดอยากจ้ะพี่น้องก็เลยซื้อมา แล้วก็ข่าค่ะพี่น้องจ๋า ข่าอ่อนเนาะค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมโมจิเนาะค่ะพี่น้อง มีงานำ เป็นตาหอม เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องนะ ก็เลยเอามาลองกินเบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ขาดบ่ได้คือกันค่ะพี่น้อง กะปิเนาะค่ะ กะปิ ไว้มาเฮ็ดน้ำพริกกะปิ ไว้มาใส่ยำใส่หยังค่ะ ไว้มาใส่ยำใส่หยังเนาะค่ะพี่น้องจ้า ขนมลูกชายค่ะ <laughs> ขนมลูกชาย ไปได้บักเขือ มันบักเขือบ่ค่อยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งก็มีแต่หน่วยแก่ๆค่ะพี่น้องนะ ก็ได้มาหน่วยหนึ่งค่ะ บักเขือ บักเขือเปราะเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่ค่อยงามค่ะ นัดไปวันศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็เป็นอยากกินแกงขี้เหล็กค่ะพี่น้องนะ ก็เลยซื้ออันขี้เหล็กมาค่ะพี่น้อง อยากกินแกงขี้เหล็ก ก็เลยได้มาขวดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิดละถุงหนึ่ง ก็บ่ได้ซื้อหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อมาหน่อยหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นขนมลูกชายค่ะพี่น้อง เบิ่ง จักเอาอีหยังมา ขนมเด็กน้อย อันนี้ขนมลูกชาย <laughs> ส่วนตัวนี้ก็เป็นแผ่นห่อปอเปี๊ยะเนาะค่ะ เผื่อนัดคิดอยากเนาะค่ะ คิดอยากไว้เฮ็ดมื้อหลังเนาะค่ะพี่น้องจ้า ยามคิดอยากปอเปี๊ยะเป็นอาหารว่างๆเนาะค่ะ ทานกรอบๆจ้ะพี่น้อง ไปพ้อผักบุ้งจีนเหลืออยู่สองแพ็คค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาทั้งสองแพ็คเลย คิดอยากจ้ะพี่น้อง เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยว เอามาใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า มาผัดกะแซ่บเนาะค่ะ ผัดน้ำมันหอย ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมะเขือพวงค่ะพี่น้อง เขือพวงเนี่ยมาแพ็คหนึ่ง อันนี้ก็เครื่องแกงเขียวหวานจ้ะ เครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยมาแพ็คหนึ่ง ส่วนอันนี้ค่ะพี่น้อง บักม่วงเบา <laughs> ไปพ้อม่วงเบามันเหลืออยู่แค่นี้พอดี ก็เลยเอามาเบิดเลยพี่น้องนะ บักม่วงเบา <laughs> คิดอยากจ้ะพี่น้อง คิดฮอดบ้านค่ะ นัดหาเวลาลางานค่ะพี่น้อง จะลางานกลับบ้าน กลับเมืองไทย ก็บ่รู้ว่า อันนี้ก็เป็นกุนเชียงค่ะพี่น้อง กุนเชียง รู้สึกว่าราคาอยากแพงแน่เนาะค่ะ กุนเชียงนะคะ ซื้อกุนเชียงมาให้ลูกชายสองแพ็คค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิดแล้วจั่งไปใหม่อีกเนาะค่ะ แล้วก็ผักชะอมค่ะพี่น้อง ผักขาบ้านเฮาค่ะ แพ็คหนึ่งเนาะค่ะ ได้ผักชะอมมา ขนมลูกชาย แต่ก็แม่นอีหยังดอกนี่ แนวแข้วเหี่ย <laughs> ขนมออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะพี่น้อง ลูกชายนะ ก็ข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ ตรานี่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มันก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวตรานี่มันอ่อนดีค่ะพี่น้อง หุงใส่หม้อหุงข้าวใส่น้ำน้อยๆนะคะพี่น้อง แซ่บดี เหนียวอ่อนแซ่บดีจ้ะพี่น้องจ้า ก็ทั้งหมดนะก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่านัดจ่ายไปเท่าใดเนาะค่ะพี่น้องจ้า ก็ทั้งหมดก็ 97 ปอนด์ค่ะพี่น้อง 97 ปอนด์ 62 พี คือแบบ ของแบบว่ามันหน่อยอีหลีเด้พี่น้องนะ บ่ได้ซื้อหลายเด้พี่น้อง คือแบบ คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง อิหยังก็แพงเนาะค่ะ แบบว่าสินค้านำเข้านำ แล้วเขาเจ้าเอามาขายต่อนำค่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็สั่งมาจากอีกหม่องใหญ่อยู่เบลฟาสต์ต่ออีกต่อหนึ่งค่ะพี่น้อง มันแพงนะ เข้าใจในจุดนี้เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่านัทคิดแต่ว่าดีแล้วที่มีให้ซื้ออาหารไทยให้กินเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหั้นนัทก็มารีวิวให้เบิ่งซื่อๆว่านัทได้หยังมาเนาะค่ะ แล้วก็นัทจ่ายไปเท่าใดเนาะค่ะ ก็คือ ทั้งเบิดก็นี่แหละค่ะพี่น้อง 97 ปอนด์เนาะค่ะ 97 ปอนด์ 62 p เนาะค่ะ นะคะ ที่จ่ายไปนั่นล่ะ ลูกชายเขามาหานะ สวัสดีครับลุงป้าน้าอาก่อนเร็วลูกเร็ว
ครับ
ไปเล่นที่ไหนมาล่ะลูก แก้มแดงชิ <laughs> ไปเล่นข้างนอกจ้ะพี่น้อง ไปเล่นข้างนอกมา หนาวก็หนาว มื้อนี้หนาวแฮงสุดยอดเลย ก็มาเอาขนมนำพี่น้อง นี่แหละค่ะ มาที่นี่นะก็เจอฝรั่งเนาะค่ะ เขามาในอันร้านเนาะค่ะ เพิ่นก็มาเหลียวหาชาวเกาะเนาะค่ะ กะทิชาวเกาะนี่ นะก็เลยเพิ่นก็เลยเหลียวหาเพิ่นว่าคือบ่เห็นมีกะทิชาวเกาะ นะก็เลย It's over there นะก็เลยบอกเพิ่นเนาะ มาที่นี่เพิ่นก็เลยว่า Can you speak Thai เพิ่นก็เลยถามนัทว่านัทเว้าไทยได้บ่เนาะค่ะ นัทก็เลยว่านัทเป็นคนไทย นัทเว้าไทยได้ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เว้าไทยได้คือกันเนาะค่ะ
Just looking for this.
What's wrong? นัทก็เลยว่านัทเว้าไทยได้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเว้าว่า เนี่ย ฉันอยู่โคราชนะ ฉันอยู่มาหลายปีแล้ว ว่าซั่นน่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นบอกให้นัทฟังเนาะค่ะ อันฝรั่งผู้นี้เนาะค่ะ มาทั้งผัวทั้งเมียเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็อยากมีอายุเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นอยากมีอายุ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่โคราช 12 ปีบ่ คือเท่าใดล่ะ อยู่ได้โดนเด้พี่น้อง แล้วก็เว้าไทยได้ เพิ่นว่าเนี่ย ฉันชอบกินอาหารไทยมากๆเลย นัทก็เลยแนะนำเพิ่นว่าเนี่ย คุณเคยลองสิ่งนี้หรือยัง สิ่งนี้เนี่ยสุดยอด <laughs> นัทก็เลยว่านี่แซ่บสุดยอด นัทว่าจั่งซี้ นัทบอกเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่า ฉันรู้ เพิ่นว่าจั่งซี้ ฉันรู้ ฉันเคยทานแบบ แต่ว่าฉันยังไม่เคยทานตรานี้ ว่าซั่นน่ะ ฉันเคยทานส้มตำมาแล้ว ว่าซั่นน่ะ ฉันคิดถึงเมืองไทยนะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปอยู่เมืองไทยมาหลายปีค่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็เว้าอันนี้เลย เพิ่นก็ตามหาข่า เพิ่นว่า เธอเห็นข่าไหม เธอมีมะเขือพวงไหม ฉันอยากได้มะเขือพวง เอาไปแกง เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> พี่น้อง นัทก็แบบปลื้มเนาะค่ะ ปลื้ม รู้สึกว่าดีใจที่เห็นฝรั่งฮักเมืองไทย แล้วก็ฮักอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง อาหารอีสาน ซึ่งมันก็มีส่วนอาหารอีสานนำเนาะค่ะ อันมะเขือพวงเนี่ยค่ะ มะเขืออันนี้นะคะ อันเนี่ยค่ะ บักแข้งเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง นัทก็ อ๋อ อ๋อ บักแข้งบ่ นัทก็เว้านำเพิ่นทางอีสานนำนะ บ่รู้ว่าเพิ่นฟังออกบ่เนาะ นัทก็เลย โอ้ บักแข้ง อ๋อ มะเขือแข้ง นัทก็เลยว่ามะเขือพวง นัทก็เลยว่า อ๋อ มี มี ว่าซั่นน่ะ นัทก็เลยไปเปิดนะว่า inside the fridge นัทก็เลยบอกเพิ่นเนาะค่ะ นัทก็ไปจับมาให้เพิ่นเบิ่ง เพราะว่าราคาก็ไม่ติดเลย ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องย่างไปถามอันเจ้าของร้านว่าราคาเท่าใด แต่อีหลีเด้อค่ะ อาหารเนี่ย ร้านเนี่ย นัทบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ติดราคาเนาะค่ะ บางครั้งเพิ่นก็ติด แต่ว่าบางครั้งก็บ่ติด หรือว่าเพิ่นยุ่ง หรือว่าบ่ว่างก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอาหารน่ะ ถ้าเกิดว่าติดราคามันสิดีเด้ ลูกค้าเข้าไปซื้อของเนี่ย นัทเห็นส่วนมากคนสิย่างไปถามเจ้าของร้านบ่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ แต่ว่าบางครั้งนัทไป แต่ว่าก็โดนแล้วค่ะ นัทบ่ได้ไปเนาะค่ะ นานๆ ทีนัทไปร้านเอเชียเนาะค่ะพี่น้องจ๋า
Okay.
โอเคลูก
It's raining a wee bit.
It's raining.
I was go eat my tofu outside. Now there.
โอเค ซัน <laughs> ลูกชาย ฝนตกพี่น้อง มืดครึ้ม ฝนตกจ้ะ ก็เลยเข้ามาข้างในเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นะคะ นัทก็รู้สึกว่าดีใจเนาะค่ะ เพิ่นก็ถามนัทว่านัทอยู่จังหวัดใดนะ ก็เลยว่าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ South East of Thailand เนาะค่ะ นัทก็เลยบอกเพิ่นเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้อง ก็เว้านำเพิ่น เพิ่นก็เข้าใจเบิด เพิ่นก็เลยว่า โอ้ เพิ่นอยู่โคราช เพิ่นว่าจั่งซี้ อยู่โคราช แต่เพิ่นบ่ได้เว้าอีสานหรอกค่ะ เพิ่นก็เว้าไทยเนี่ยค่ะ อยู่โคราชว่าซั่นน่ะ อยู่นานแล้ว เพิ่นว่าอยู่หลายปีแล้ว ทั้งแฟนเพิ่นก็มาคุยนำ <laughs> เฟรนลี่มากๆ เลยค่ะ เจอฝรั่งรู้สึกว่าประทับใจค่ะ ประทับใจที่เห็นฝรั่งมักเมืองไทย แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นก็ยังอยากกลับไปเมืองไทยอีกอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็เพิ่นน่ะขาดอาหารไทยบ่ได้เลยพี่น้อง เพิ่นต้องกินอาหารไทย เพิ่นว่าจั่งซี้ นัทคิดว่าเพิ่นซื้อข่าไปเฮ็ดต้มยำพี่น้อง ซื้อข่าไปเฮ็ดต้มยำ แล้วก็ทางแฟนเพิ่นก็ถามนัทว่าน้ำปลา คุณรู้ไหมว่าน้ำปลาอยู่ไหน นัทก็เลยบอกเพิ่นว่า นี่ไงคะน้ำปลา คุณหมายถึงฟิชซอสใช่ไหม นัทก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ น้ำปลาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่มันมีน้ำปลาทิพรส เพิ่นก็เลยว่า อ๋อ ไม่ ผมมองหาน้ำปลาตราปลาหมึก ว่าซั่นน่ะ นัทก็เลยซอยเพิ่นหา ก็เลยว่า อ๋อ มันไม่มีค่ะ ตราปลาหมึกต้องไปคุยกับเจ้าของร้าน ต้องไปถามเจ้าของร้านนะคะ เผื่อเขาเอามาขาย เขาอาจจะลงแค่ทิพรสอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าชอบหรือสนใจก็บอกเจ้าของร้านเขาก็ได้ค่ะ สั่งเขาเดี๋ยวเขาก็จะมาให้นะ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แต่แบบปลื้มค่ะ ปลื้มประทับใจที่เห็นฝรั่งมักในความเป็นคนไทยเนาะค่ะ แล้วก็มักอาหารไทยเนาะค่ะ ขนาดเฮาว่าแซ่บไหม เพิ่นยัง ฉันเคยลอง ฉันเคยลองเลยเนาะค่ะพี่น้อง เคยลองส้มตำ อร่อยดี อาหารไทยอร่อยมาก ฉันชอบมากเนี่ย ฉันต้องมาร้านไทยประจำ เพราะว่าฉันขาดอาหารไทยไม่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า คือแบบสุดยอดเลย แบบว่าเว้าไทยแบบฟังเบิ่งสำเนียงเนาะค่ะพี่น้อง ก็รู้สึกว่าพูดได้คล่องแคล่วดีค่ะพี่น้องจ๋า แบบว่าบ่ได้แนมหาอาหารฝรั่งเลยในร้าน บ่ได้แนมหาของอินเดียของอิหยัง คือว่าแนมของคนไทยอย่างเดียวเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นแบบว่าเพิ่นมักกะทิชาวเกาะมากๆ เลย แซ่บมาก เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาแต่กะทิชาวเกาะ บัดทีนี้กะทิชาวเกาะมีอยู่กล่องเดียว เจ้าของร้านว่ามันเบิดแล้ว เดี๋ยวสิเอามาใหม่ มื้อหลังสิเอามาใหม่ นัทก็เลยว่า อย่างอื่นก็อร่อยนะ อร่อยดีก็อร่อย เพิ่นว่ามันอร่อยก็จริงนะ แต่ว่าฉันชอบชาวเกาะมากๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่ามันไม่มี มันมีกล่องเดียว ฉันก็ต้องเอาอย่างอื่น งั้นเอาอร่อยดีก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ ใช้แทนกันได้ นัทก็เลยแบบ ดีใจเนาะพี่น้อง รู้สึกว่าขนาดเขาเป็นฝรั่งเขาก็ยังมักในความเป็นเมืองไทยเฮาเนาะ อาหารเมืองไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อ้าวค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเนาะค่ะ จั่งใดนะก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของนัท แล้วก็ชมโฆษณาให้นัทเนาะค่ะพี่น้องจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทได้ลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ